ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาและรีรันเวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช โดยทีมข่าว สวทเบตง
จเรตำรวจแห่งชาติพร้อมคณะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและติดตามผลการปฏิบัติราชการของตำรวจภูธรเบตงจังหวัดยะลาที่สถานีตำรวจภูธรเบตงอำเภอเบตงจังหวัดยะลาพลตำรวจเอกวิษณุประสาททองโอสถจเรตำรวจแห่งชาติพร้อมคณะลงพื้นที่กองบังคับการตำรวจภูธรเบตงเพื่อตรวจเยี่ยมและตรวจติดตามผลการปฏิบัติราชการและขับเคลื่อนงานจเรตำรวจตามนโยบายของพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติโดยมีพันตำรวจเอกสัญญาทองสวัสดิ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเบตงให้การต้อนรับและบรรยายสรุปสถานการณ์ทั่วไปให้รับทราบและร่วมประชุมมอบนโยบายให้กับตำรวจภูธรเบตงโดยพร้อมเพรียงกันเพื่อรับฟังข้อสั่งการและแนวทางในการปฏิบัติงานจากนั้นจเรตำรวจแห่งชาติได้ปลูกต้นรวงผึ้งเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับสถานีตำรวจภูธรเบตงพันตำรวจเอกวิษณุประสาททองโอสถจเรตำรวจแห่งชาติกล่าวว่าปัจจุบันสำนักงานจเรตำรวจแห่งชาติเปิดรับเรื่องร้องเรียนอิเล็กทรอนิกส์โครงการจเร Complaint Management System หรือโครงการระบบการบริหารจัดการเรื่องร้องเรียนของสำนักงานจเรตำรวจซึ่งเป็นระบบที่ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนโดยเฉพาะการไม่ได้รับความเป็นธรรมจากตำรวจหรือมีเบาะแสการกระทำผิดหรือเรื่องเดือดร้อนอื่นๆสามารถร้องทุกข์ได้ผ่าน คิว อาร์ Code ทางช่องทางสื่อสารออนไลน์ต่างๆหรือ ดับเบิลยู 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 ดอท จรี ดอท โพลิส ดอท จี โอ ดอท ที เอช ซึ่งจะมีการ report ให้ผู้แจ้งทราบว่าเจ้าหน้าที่ของสถานีตำรวจหรือเจ้าหน้าที่จเรตำรวจคนใดเป็นเจ้าของเรื่องเพื่อสะดวกต่อการติดตามผลรวมถึงเป็นช่องทางรับแจ้งเป็นหลักฐานเช่นสิ่งของสูญหายซึ่งสามารถใช้เป็นข้อมูลมาวิเคราะห์แทนระบบเอกสารที่ถึงเวลากำหนดก็จะถูกทำลายไปที่สำคัญคือจะมีระบบประมวลผลการรับแจ้งเพื่อแสดงบนเมนูแดชบอร์ดให้เห็นว่าพื้นที่ใดหน่วยใดมีเรื่องร้องเรียนประเภทใดเรื่องใดมากน้อยเท่าใดเป็นเครื่องสะท้อนภาพงานตำรวจเพื่อโฟกัสการแก้ไข ปรับปรุง จัดลำดับการดำเนินการได้ตรงความต้องการของประชาชนได้ตรงจุดที่สุดค่ะ ทั้งนี้พลตำรวจเอกวิษณุประสาททองโอสถ จเรตำรวจแห่งชาติ พร้อมคณะได้เดินทางไปที่สำนักงานด่านตรวจคนเข้าเมืองเบตงอำเภอเบตงจังหวัดยะลา เพื่อตรวจเยี่ยมติดตามการปฏิบัติงาน และรับฟังปัญหาอุปสรรคต่างๆในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเบตง พร้อมมอบสิ่งของอุปโภคบริโภค เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ โดยได้มีพันตำรวจตรีสิทธิพงษ์สมพันธ์ สารวัตรด่านตมเบตง พร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองให้การต้อนรับ พลตำรวจเอกวิษณุประสาททองโอสถ จเรตำรวจแห่งชาติกล่าวว่า ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นห่วงกำลังพลเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกหน่วย จึงได้มอบหมายให้ตนเดินทางมาตรวจเยี่ยมกำลังพลข้าราชการตำรวจทุกพื้นที่ ซึ่งที่ผ่านมาตนได้เดินทางตรวจเยี่ยมหน่วยงานต่างๆมาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะหน่วยงานที่อยู่ตามแนวชายแดน หรือในถิ่นทุรกันดารต่างๆ ซึ่งเป็นหน่วยงานที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ความสำคัญเป็นพิเศษ ซึ่งอำเภอเบตงก็เป็นพื้นที่ตามแนวชายแดน ที่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายหน่วยงานปฏิบัติหน้าที่อยู่ จึงได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมให้กำลังใจ และขอให้เจ้าหน้าที่ทุกคนมุ่งมั่นทุ่มเท ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ ด้วยความเข้มแข็งเสียสละและอดทน เพื่อให้สมกับเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เพื่อประโยชน์ต่อประเทศชาติ ประชาชนและสังคมต่อไปค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช